สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการโหลด Minecraft แบบง่ายๆนะครับ วิธีแรกเราก็เข้าไปโหลด ผมโหลดทาง WeShare นะครับ มันสามารถโหลดแอปที่เสียตังค์เป็นแอปฟรีได้ เราก็เข้าไปที่เว็บ WeShare แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่ WeShare นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ WeShare ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ไปว่า Minecraft นี่มันจะสามารถดาวน์โหลดได้ แล้วก็กดไปที่ข้างๆมันนะครับ เสร็จแล้วดาวน์โหลดมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นี่ครับ มันสามารถติดตั้งได้ แล้วก็มีหลายแอปที่เสียตังค์แต่มันสามารถติดตั้งได้ฟรีครับ วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆอย่างนี้ เป็นภาคล่าสุดด้วยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ